อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับ Cikna ในแม่บ้านเยอรมัน by Cikna นะคะ คลิปนี้ก็ Cikna ยังอยู่ที่เมืองไทยที่นราธิวาสนะคะ กับบรรยากาศทะเล แต่ก่อนที่ Cikna จะไปทะเลนั้น ด้วยความตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ อยากจะกินนาซิดาแฆของร้านนี้มากๆ เมื่อปีที่แล้วไม่มีเวลาไป ก็เลยไปวันแรกก็ไม่มีนาซิดาแฆ คือนาซิดาแฆหมด มารอบนี้ก็ตั้งใจมาหานาซิดาแฆจริงๆ ตื่นเช้าเป็นพิเศษก่อนที่จะมาทะเล ความจริงก็อยากจะมาทะเลก่อนนั่นแหละ เพราะว่าถ้ามาทะเลเช้าๆมากๆ แดดออกไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะดีมาก แต่วันนี้ขอมากินนาซิดาแฆก่อน Ada nasi daging, nasi lemak dah.
Siapa? Ya, semua tu lah. Anu ห่อคะ Alo ห่อก็อยากได้ จะได้เร็ว
Ya.
กับข้าวทยอยสุกค่ะ
วันนี้ตั้งใจมากินตั้งแต่เช้า <laughs>
กับข้าวทยอยสุกค่ะใช่กุลคารีได้เลยค่ะ กาลีอินทรีย์ค่ะ
ได้นาซิดาแฆสมใจละรอบนี้รสชาติอร่อยถูกปากมากๆ แต่เสียดายลืมบอกไปว่าขอไข่ด้วย พอเห็นว่าไม่มีไข่ก็โอเค ได้จ้า กินกับแต่ออหรือชาดำร้อนคือดีงามมาก บรรยากาศในร้านสะอาดน่านั่งอีกด้วย เมื่อกินนาซิดาแฆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปหาดนราทัศน์กันต่อ ได้ข้าวเหนียวเนื้อฝอยมาด้วยอิ่มแปร่ไปนั่งชิลๆกันต่อที่ชายหาดด้วยกันเลยค่ะ